อยากกินเทรนด์คำใหญ่ๆ อยากจะถือกำไรให้ได้นานๆ key สำคัญที่สุดครับ คือเรื่องของ price pattern สำหรับเนื้อหาวันนี้ครับ เราจะคุยกันในเรื่องของ price pattern นะครับผม ซึ่งเป็นหนึ่งในวิชาที่มักจะมีคนเข้าใจผิดเป็นจำนวนมากนะว่าวิธีการใช้ price pattern จริง ๆ มันเป็นยังไงนะครับผม รอบนี้ผมแกะจากประสบการณ์ผมเองนะ มาเล่าให้กับทุกท่านฟังเลย ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ได้นะครับ และเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ โอเคครับสำหรับเนื้อหา price pattern ในวันนี้นะครับผมเราจะคุยกันในเรื่องของใจความสำคัญจากประสบการณ์ของผมนะ ว่าการใช้งาน price pattern มันเป็นอย่างไรนะครับ เราจะเอามันไปใช้งานอย่างไรหลักๆ เลยนะครับผมจะทำกำไรด้วยวิธีการประมาณไหนนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องของ price pattern เอาล่ะครับ ก่อนอื่นเลยครับผมต้องเล่าโดยย้อนไปก่อนนะครับผมว่าถ้าทุกท่านจำกันได้ เวลาที่เราเห็นราคาฟอร์มตัวเป็นเทรนด์นะครับผมสิ่งที่เรามักจะเจอตามมาเสมอ คือมันจะมีช่วงที่งงแบบนี้ถูกไหมช่วง 1 2 3 แบบเนี้ยที่เรามองไม่ออกว่าเอ้ยมันจะทางขาขึ้นต่อ หรือมันจะทางลงต่อกันแน่ อันนี้นะครับคือภาพปกติเลยนะของการเทรดนะครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาที่เราเทรดถ้าเราจำหน้านี้ได้นะครับผมเคยบอกไว้ว่าเทรนด์เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบ 2 ตัว คือในช่วงของการที่มันวิ่งเป็นเทรนด์กับช่วงพักตัวนะครับผมเวลาที่มันพักตัวเนี่ยมันก็จะมีเคสที่ลงลึกเลยนะครับแล้วไปต่อ หรือใช้เวลาแช่นานเลยแล้วไปต่อนะครับหรือคุณอาจจะเจอ 2 อย่างผสมกันนะครับแบบนี้ไอ้จังหวะผสมกันเนี่ยแหละหลาย ๆ ทีครับมันจะเป็น pattern มันจะมีรูปร่างหลาย ๆ แบบของมันนะครับผมซึ่งเราสามารถจะใช้จังหวะแบบนี้นะครับในการเก็บเทรนด์ชุดต่อไปได้ ยิ่งถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องของ divergence นะครับมีเข้าใจเรื่องของคำว่า trend on air นะครับผมคุณจะยิ่งทำความเข้าใจภาพของ price pattern ได้เห็นภาพและลึกมากขึ้นนะครับก่อนอื่นเลยครับผมต้องบอกกันครับว่า price pattern สิ่งสำคัญไม่ใช่การจำชื่อ pattern ไม่ใช่การดูว่าระยะเป้าหมายมันอยู่ที่เท่าไหร่ มันคือการแกะความรู้สึกของตลาดครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงที่มันพักตัวอยู่ในกรอบนะอันนี้คือเรื่องที่สำคัญนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือให้เราดูเทรนด์หลักก่อนหน้านะครับเทรนด์หลักก่อนหน้าเนี่ยมักจะมีผลกับรูปร่างของ pattern ครับและมักจะมีผลกับเทรนด์ชุดต่อไป ของแบบนี้มันต่อเนื่องกันมาตลอดนะ ถ้าท่านไหนไม่เข้าใจนะครับ แนะนำลองย้อนไปดูนะในเรื่องของเทรนด์นะครับตอนที่3นะครับผมเล่าไว้ค่อนข้างละเอียดมากแล้วล่ะในนั้น คราวนี้ครับ สิ่งที่สำคัญจริงๆ คือการตีความ pattern นะครับและการตัดสินใจเมื่อเจอ pattern ครับผมวงเล็บไว้ให้นะ หรือสิ่งที่เหมือนจะเป็น pattern บางทีเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นการเกิดความคิดการจินตนาการของเราก็ได้ว่ารูปร่างมันมีความคล้ายคลึงกับ pattern แต่จำคำผมไว้เลยนะครับ ตราบใดที่ pattern ยังไม่จบนะ pattern ยังไม่จบ ไม่ควรอย่างมากเลยครับที่จะไป bet ว่าเนี่ยเดี๋ยวหัวไหล่ชุดนี้มาเนี่ยมันยังไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องเบรกลงต่อแน่ๆเลย ใช้ไม่ได้นะครับ คุณจะต้องรอให้เจอ pattern สำเร็จแล้วเท่านั้นถึงจะตัดสินใจได้นะครับ วันนี้มีตัวอย่างด้วยเป็นตัวอย่างเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ผมเทรดแล้วก็ชวนห้องข่าว DCFX นะครับเข้าออเดอร์กันนะครับ เรามาเริ่มกันนี้ก่อน ปกตินะครับเป็นคลาสมีผมได้มีโอกาสได้ไปเรียนคลาสหนึ่งมาครับเรื่อง price pattern มาแล้วผมชอบนะครับผมเขาบอกว่านะครับเวลาที่เราเจอรูปแบบราคาเนี่ยปกติมันจะมีรูปแบบการวิ่งสลับไปสลับมาระหว่างเทรนกับ sideway หนึ่งเทรนจะตามมาด้วย1 sideway ครับและ1 sideway จะตามมาด้วย1เทรนเพียงแต่ว่าเราจะไม่สามารถตีความได้ง่ายมากเท่าไหร่ว่าอ่ะเทรนนี้นะครับเกิดมา 13 แท่งแล้ว เดี๋ยวมันจะ sideway แล้วนะ มันจะไม่ได้มีความตายตัวแบบนี้ บางทีเทรนก็กินเวลาเป็นเดือน บางทีก็กินเวลาแค่ 2-3 วันนะครับผมเช่นทองนะครับวิ่งขึ้น 4 วันวันเดียวพรวดหมดนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่สามารถเจอได้นะครับในตลาดนี้นะครับ หลักๆ อยากให้จำภาพนี้ไว้ครับผมว่าปกติ1เทรนนะครับจะตามมาด้วย1 sideway และตามมาด้วย1เทรนบางทีอาจจะเกิดจากการที่ลงพักนะครับลงต่อ ขึ้นพัก ขึ้นต่อนะครับ ลงพักกลับตัวขึ้นขึ้นพักกลับตัวลงนะครับ มันมีความเป็นไปได้ 4 แบบเท่านั้นแหละในการเรื่องของการดู sideway นะครับผม เพราะฉะนั้นเรามาดูรูปแบบกันเลย pattern ครับ อันนี้หลักๆ ผมต้องบอกก่อนว่า pattern ที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับ pattern ที่ผมใช้ปัจจุบันหลักๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ผมเล่นสวนเทรนผมจะใช้ตัวนี้ wedge นะครับผม เป็นตัวที่ใช้บ่อยนะครับ หาได้ง่ายนะครับผม โดยเฉพาะกับพวกสินค้าที่เป็นเทรนด์บ่อยๆ เช่น สกุลเงินเยนนะครับผม พวกทองคำนะครับ รวมไปถึงดัชนีหุ้นต่างๆนะครับ น้ำมันก็ใช่ บิตคอยก็เท่าที่มีก็เจอได้เป็นระยะระยะนะครับผม ตัวนี้ผมจะใช้บ่อยนะครับ ใช้บ่อยมากๆ ตัวที่ 2 ที่ใช้บ่อยครับคือ Head and Shoulder ครับผม ตัวนี้ในอดีตนะครับ ในอดีตใช้บ่อย หลังๆมีสัญญาณหลอกค่อนข้างเยอะขึ้นมากกว่าในอดีตนะครับผม หมายความว่าไง หมายความว่าเรามักจะเจอสถานการณ์แบบนี้ครับ ราคาทำแบบนี้นะครับหัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่นะครับผม มันจะย่อลงมาครับ แล้วเด้งขึ้นไปก่อน แล้วโดน stop ก่อนแล้วค่อยลงจริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ตลาดจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่า QM แทน มีความคล้ายคลึงกันกับ Head and Shoulder นะครับ แต่มีความปรับให้ทันสมัยขึ้นมาหน่อยนะครับผม ภาพเนี่ยใน time frame ใหญ่เนี่ยมันเหมือนเดิมแหละ เพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะหาโอกาสเทรดสั้นๆนะครับ pattern หลายๆ pattern เปลี่ยนไปนะครับ Wedge ยังใช้ได้ดีนะครับ Head and Shoulder ยังพอใช้ได้นะครับผม Double Top Double Bottom ถ้าเอากันตรงๆเลยหลังๆนี่สัญญาณหลอกบ่อยจนจะเริ่มใช้ยากแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เราโฟกัสกันที่4 pattern นี้หลักก่อนนะครับผม ตัวต่อมาครับที่เราเจอได้บ่อยนะครับผมจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แบบนี้ก็เจอบ่อยนะครับ แบบนี้เจอบ่อย บางทีเขาอาจจะเรียกมันว่า triangle แบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ต่างกัน เราหลายคนอาจจะแบบ เอ้าแล้ว triangle นี้กับ pennant นี้มันต่างกันยังไง มันก็วิ่งเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน โดยไอเดียแล้วนะครับ มันมีการบีบอัดของราคาเหมือนกันนะครับ ในเชิงลึกๆหน่อย เราอาจจะต้องมานั่งดูรายละเอียดว่า อ๋อเนี่ย ถ้าเป็น triangle นะระยะการสับจะกว้างกว่า ซึ่งพอเราจะไม่คุยกันในภาพนั้นกัน เราจะคุยกันในการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมองหานะครับ หลักๆเลย อันนี้เจอได้นะครับ มักจะเจอตอนที่ราคาเป็นเทรนด์ใหญ่ๆ เท่านั้น ไม่ค่อยจะเจอปกติ ถ้าอยากหาที่เจอปกติครับผม เราจะเจอสีอันนี้ อันนี้เจอบ้างนะครับ เจอบ้าง เจอบ้าง แต่ว่ามันจะเกิดในภาพที่เล็กกว่านะครับผม ในเผื่อในภาพที่เล็กกว่า rising rising เนี่ยอาจจะวิ่งเป็นเทรนด์มาสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับ แล้วเราก็เริ่มเห็นภาพการยก บีบแบบนี้มากขึ้นนะครับผม ในขณะที่ตรงเนี้ยเรามักจะเจอตอนที่มันเพิ่งเป็นเทรนด์ใหม่ๆนะครับผม เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูไม่ต้องห่วงนะครับผม หลังๆชุดนี้นี่ไม่ค่อยเจอบ่อยแล้วครับผม เรามักจะเจอในรูปแบบของสามเหลี่ยมมากกว่านะครับ อย่างสุดท้ายนะครับผมในนี้ผมไม่ได้ใส่ไว้นะ จะเป็นรูปแบบของ expanding triangle อันนี้เจอปุ๊บคือทำใจเลยนะครับ ผมเท่าที่ผมทดสอบมาเนี่ย ระบบส่วนใหญ่เนี่ยต้องเป็นระบบสวนเทรนนะ ถึงจะพอรอดได้นะครับผม แต่ว่าก็ต้องเป็นสวนเทรนแบบที่เสี่ยงมากหน่อย คือต้องคัดกว้างๆหน่อยนะครับ ถึงจะรอดไปได้นะครับผม คือหน้าตา expanding เป็นแบบนี้ครับ ราคามาแบบนี้ครับ มีนะ มีนะ สังเกตนะครับ ถ้าคุณเล่นเบรกชุดนี้ คุณก็จะโดน คุณก็จะได้แป๊บนึง ก่อนที่จะโดนกลับมาโดนชุดนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าคุณเล่นสวนบริเวณแนวต้านนะครับ ผมดักแนวต้านนะครับ ก็จะโดนในจังหวะที่มันขึ้นไปกินปุ๊บก่อน แล้วค่อยลงจริงๆ ดังนั้นถ้าเราเจอ pattern หน้าตาสามเหลี่ยมปากอ้าแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ายากนะครับ แนะนำว่าให้รอดูคำแนะนำจากผมตอนเช้าก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ หลักๆประมาณนี้ครับ จะมี pattern อยู่ประมาณ 6-8 pattern ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือไม่ค่อยได้เจอบ่อยขนาดนั้นนะครับ หรือถ้ามีก็จะเริ่มผิดบ่อยแล้ว จะเริ่มไม่น่าเชื่อใช้มากเท่าไหร่แล้วนะครับผม เอาล่ะ มาดูตัวอย่างกัน ตอนนี้ครับเป็นตัวอย่างของช่วง 2 สัปดาห์ก่อนครับ GBP JPY ครับผม สกุลเงินปอนด์กับ สกุลเงินญี่ปุ่นเยนนะครับผม คือเป็นการดูนะว่า 1 ปอนด์เนี่ยราคาทั้งหมดกี่เยนนะครับผม ทีนี้สิ่งที่สังเกตได้คืออะไรครับ ก่อนหน้านี้ครับใน time frame day ของ GBP JPY เนี่ยนะ มันจะมีสิ่งที่หน้าตาเป็น pattern อยู่นะครับผม อ่ะ มาลองดูกัน แรกเริ่มเดิมทีคือเขาวิ่งกันหน้าตา pattern แบบนี้ครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ มันก็จะมีความเป็น trend line นะครับ เหมือนที่เราเคยได้คุยกันก่อนหน้านี้ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เราเห็นภาพเทรนทิ้งลงมาถูกไหมครับ พอเราซูมใน time frame 4 ชั่วโมง เราก็เห็นการบีบอัดของราคาครับผม เห็นการบีบอัดของราคาครับ แล้วสังเกตนะครับ มันจะมีจังหวะตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เรารู้สึกว่า pattern เนี้ยเกิดแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ sell ตามทำกำไรคำใหญ่กับมันได้นะครับ ทีนี้พอมันจะเกิดเงื่อนไขพิเศษคือหน้าตาแบบนี้ครับ มันมี engulfing เกิดขึ้นถูกไหมบริเวณแนวรับ ก็เลยเกิดการวิ่งชุดใหญ่ ทีนี้กลายเป็นว่าภาพ pattern ชุดนี้ไม่ได้เป็นการสะสมแรงลงเนาะ เป็นการสะสมแรงขึ้นนะครับ โอเค ผมอธิบายให้เข้าใจเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าเวลาที่เราพูดถึงในเรื่องของ pattern เนี่ย ผมอยากให้เข้าใจว่าราคาเวลาวิ่งเป็นเทรนเนี่ยมันจะต้องมีการพักนะครับ พักก็คือ1เทรน1 sideway ถูกไหมครับ เราไม่สามารถที่จะประเมินได้ง่ายเท่าไหร่ว่า sideway นี้จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่สถานการณ์เลย มันจะเป็นการพักนะครับ มันเป็นเทรนเป็นพักแล้วก็เป็นเทรนต่อนะครับ อย่างเคสเมื่อกี้สิ่งที่เราเห็นคืออะไร สิ่งที่เราเห็นคือเราเห็นราคาวิ่งเป็นเทรนครับ ราคาก็เริ่มมีการพักตัวครับผม เสร็จแล้วก็มีการเบรกให้เรารู้สึกว่าจะลงจริง แล้วค่อยไปต่อ คือเวลาที่มันวิ่ง sideway ครับผม สิ่งที่ผมอยากจะสอนทุกคนเสมอมันคือการสะสมนะครับ นักลงทุนรายใหญ่หรือนักลงทุนสถาบันเนี่ยกำลังสะสมสถานะอยู่ เพียงแต่ว่าณวันนั้นเราไม่รู้ว่าเขาสะสมสถานะทางไหนนะครับ เราไม่รู้ว่าเขาสะสมสถานะทางไหน ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเลือกปิดนะครับ ราคาปิดทะลุ pattern ออกไปแล้วนะครับผม เราจะเชื่อทางนั้นเป็นหลัก จนกระทั่งมีสัญญาณกลับตัวที่มีนัยสำคัญมากกว่าเกิดขึ้น เราถึงจะเปลี่ยนแผนนะครับผมเล่นทางขึ้นแทน ภาพนี้เลยกลายเป็นว่าไอ้ชุดนี้ทั้งหมดที่เกิดมาเนี่ยครับผม มันเป็นการสะสมแรงซื้อ แล้วก็เป็นการพลิกครั้งสุดท้ายเพื่อให้มันสามารถขึ้นไปต่อได้นะครับ อันนี้คือสรุปคือเฉลยเขาเฉลยทั้งขึ้นนะ เคสที่ 2 ครับ เป็นตัวที่ผมพูดถึงนะครับ เป็นคล้ายๆกับ wedge ก็คือราคานะครับ วิ่งเป็นเทรนเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งเทรนมันเบาลง สังเกตนะครับ ความชันของเส้นนี้ที่กดทับลงมาอยู่เนี่ย มันมีความชันมากกว่า ในขณะที่เส้นนี้ครับ มีความลาด มีความเรียบมากกว่า แปลว่าอะไรครับ แรงลงที่กดทำ high ต่ำลงเนี่ย มันยังเยอะ แต่แรงที่ซื้อทำ lower low ครับผม มันเบาลง ไม่ใช่สิ แรงขายที่กดให้ราคาหลุด lower low มันเบาลงนะครับ มีแรงขายที่บริเวณยอดจริงใช่ แต่พอเรามาแนวรับ แรงขายเริ่มหมด คนเริ่มหยุดขาย คนเริ่มหยุดขาย พอเราเริ่มเห็นภาพแบบนี้ครับ สิ่งที่เราต้อง action คืออะไร สิ่งที่เราต้องทำคือรอนะครับ รอให้ราคามีการทะลุขึ้นไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเล่นในจังหวะที่เขาเรียกว่าเทรนอ่อนแอนะครับผม เราก็ให้รอจังหวะเสียเทรนก่อน อาจจะเป็นรอแบบนี้ นี่เสียเทรนทางขาลงถูกแล้วถูกไหมครับผม ย่อลงมานะครับผมบริเวณนี้ไม่ทำ low ใหม่ ค่อยเข้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครเป็น FC สาย pattern ครับ เจอ pattern ปุ๊บพร้อมกดทันทีนะครับผม ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคา break trend line สามารถกดได้เลย สังเกตนะครับว่าพอเบรกไปแล้ว ถ้าเป็นเบรกที่ดีนะครับ ถ้าเป็นเบรกที่ดี มันไม่ควรที่จะกด engulfing กลับลงมา กดไส้ได้แต่ต้องไปต่อนะครับ ถ้าเป็นเคสแบบนี้ กดมาแล้วนะครับ แล้วมี engulfing ต่อเนี่ย มันจะกลายเป็นเปลี่ยนภาพเลยนะ เราต้องเปลี่ยนแผนให้ทันนะครับ เพราะถ้าเราเปลี่ยนไม่ทันเนี่ย pattern มันสะสมแรงมาเยอะมาก ดังนั้นถ้าเวลามันเบรกเนี่ยมันจะเบรกจริง ถ้าเราไม่ cut ถ้าเราไม่คุมความเสี่ยง ถ้าเราไม่เปลี่ยนแผน มันจะเจ็บหนักเอานะครับ เคสนี้ครับมาดูกันที่ภาพด้านบนก่อน อันนี้จะเป็นทองคำนะครับ เป็นทองคำก่อนประกาศ CPI นะครับ ก็จะเห็นว่าราคานะครับ มีการทำไง มีการวิ่งลงด้วยความชันสูงกว่านะครับผม และเริ่มเห็นราคามีการยก low นะครับ เมื่อราคามีการเบรกขึ้นไปเห็นอะไรไหมครับ ชุดนี้ที่เบรกขึ้นมาเนี่ย เบรกทำฐานและย่อนะครับ เป็นส่งสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ว่า pattern นี้การสะสมไม่ค่อยสวยสดงดงามเท่าไหร่นะครับผม ก็กลายเป็นว่าภาพทางขึ้นเบาๆลงนะครับ ก็เล่นไปตามทางขึ้นไปก่อน ทีนี้พอเรามาซูมดูใน time frame ที่เล็กลงครับ เราจะเห็นว่ายังไงครับ อันนี้คือ 4 ชั่วโมงนะ ภาพด้านบน 4 ชั่วโมงครับ 4 ชั่วโมงราคา pattern แบบนี้ครับผม ใน 1 ชั่วโมงครับ เราเริ่มเห็นการยก low และภาพแบบเดียวกันกับ GBP JPY คือมีการ false break มีการทะลุ pattern ไปและ engulfing บริเวณแนวรับกลับขึ้นมาได้นะครับ อันนี้คือเริ่ม ผมว่าต้องมีคนงงแหละ เอาเป็นว่าพยายามดูทางที่มัน break pattern ก่อน ทางแรกถ้ามันเบรกปุ๊บ แล้วไม่มี engulfing กลับมานะครับ สามารถตามได้ไปได้เลย แต่ถ้าเราเบรกปุ๊บกดตามปั๊บมี engulfing กลับมาแบบนี้ ต้องเปลี่ยนทางนะ เราต้องพร้อมที่จะเล่นทางขึ้นต่อนะครับผม ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแผนนะครับ ภาวะนี้เราเรียกกันว่า false break ครับ หรือการเบรกหลอก เบรกแล้วแต่ไปไม่จริงนะครับผม เบรกแล้วแต่ไปไม่จริง คือถ้ามันจะให้มันสวยอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นควรจะเป็นเด้งแบบนี้เส้น trend line นะครับ แล้วลงต่อเลยนะครับ จะกลายเป็น pattern ที่สวยมาก เพราะว่าอะไร เพราะนี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหลุดใช่ไหมหลุดใช่ไหมเด้งมาชน trend line เส้นเดิมที่เป็นแนวต้านถูกไหม ไม่ผ่านลงต่อ อันนี้จะเป็นภาพที่สวยนะครับ แต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็ต้องเล่นทางขึ้นไปก่อนนะครับ จนกว่าเราจะเจอภาวะที่ engulfing กลับมาแล้วหลุดแบบนี้ เตรียมตัวเลย มันจะกลายสะสมทางลงแทนนะครับผม อันนี้คือภาพนะครับ เวลาที่เราจะเทรด price pattern สิ่งสำคัญเลยนะครับ price pattern มักจะ work นะครับใน time frame ใหญ่ก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำสม่ำเสมอเลยนะครับ คือเปิดกราฟนะครับ เช็คภาพรายวัน ภาพราย 4 ชั่วโมงก่อน ว่ามี pattern ใดๆกำลังเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้า pattern กำลังเกิดขึ้นนะครับ ตีแนวรับแนวต้านทิ้งไว้นะครับ และเข้าไปดู time frame 1 ชั่วโมง ดูนะครับว่ามีสัญญาณในการยก high ยก low หรือการทำ high low ใหม่ต่ำกว่าเดิมหรือเปล่า ถ้ามีมันแอบบอกใบ้ทิศทางแล้ว สิ่งนี้นะครับในอนาคตถ้าเราเคยไปเจอนะครับเขาอาจจะเรียกกันนะครับว่า multi time frame analysis คือคุณดู 3 time frame เพื่อวิเคราะห์หาเทรนด์ที่แท้จริง ย้ำคำผมมาเลยนะครับ สัญญาณเนี่ยมันจะค่อยๆเกิด H1 เนี่ยจะส่งสัญญาณการเปลี่ยนเทรนด์ก่อน ตามมาด้วย 4 ชั่วโมง ตามมาด้วย day แต่เวลาพูดถึงถ้าเราเห็น pattern นะครับผมใน 3 time frame พร้อมกันสมมุตินะ ให้น้ำหนัก กับทิศทางของ time frame day ก่อนนะ มันมีโอกาสไปจริง ๆ นะครับ ตามมาด้วย 4 ชั่วโมงนะครับ ตามมาด้วย H1 ถ้าใครเล่นเล็กกว่านี้นะครับ เช่น M5 ก็ต้องให้มองเป็นลำดับท้ายสุดนะครับ ความสำคัญอยู่ที่ time frame ยิ่ง time frame ใหญ่แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันใช้เวลาสะสมมานาน เมื่อใช้เวลาสะสมมานานครับผม โอกาสที่จะเกิดเทรนด์ที่รุนแรงมากๆทำกำไรให้เราดีมากๆเนี่ย มันจะมาจากภาพ time frame ใหญ่เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นให้ไล่น้ำหนักดีๆนะ สัญญาณใน time frame เล็กจะเกิดก่อนนะครับ เกิดก่อน แต่ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดสัญญาณใน time frame ใหญ่ confirm แล้วนะครับผม หรือมีภาพใน time frame ใหญ่ที่อยู่ในทิศทางตรงข้ามกับสถานะของเรา เช่นเรามี sell แต่ time frame ใหญ่บอกว่า you time frame day มันกำลังจะเบรกขึ้นนะ แบบนี้ต้องเปลี่ยนต้องพร้อมที่จะเล่นทางขึ้นมากกว่าทางลงนะครับผม เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับ time frame นะ Price pattern กับ time frame ค่อนข้างมีความสำคัญกัน เพราะมันหมายถึงระยะเวลาในการสะสมของครับผม ถ้าใครจำกันได้ในช่วงแรกๆ ผมเคยคุยไว้ว่า ราคามันขึ้นหรือมันลงด้วยความอยากซื้ออยากขายถูกไหมครับ เมื่อราคาอยากขายแล้วมันทิ้งตัวนานๆมากๆเนี่ย มันแปลว่ามันตีความได้2ขานะครับหนึ่งคือคนขายหมดแล้ว หรือ 2 คือไม่มีคนซื้อเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นด้วยระยะเวลาที่นานขึ้นเนี่ยจะทำให้คนที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ยมีความลังเลมากขึ้น มีความตัดสินใจลำบากมากขึ้น ราคาจะมีความผันผวนนู่นนี่นั่นนะครับ ผมจะเริ่มมีการหลอกมีการอะไรต่างๆนะครับ มันจะทำให้ตัดสินใจเริ่มยากและ เมื่อมันเลือกจะไปจริงแล้วครับ มันมักจะไปนาน ลองไปสังเกตดูได้เลยนะครับ ยิ่งกราฟไหน sideway นานๆนะครับผม เช่น GBP JPY ตัวนี้ที่ผมให้ดูเนี่ย ตัวนี้เดือนหนึ่งเต็มๆนะครับ แล้วดูเวลามันวิ่ง ใช้เวลาแค่ 2-3 วันเท่านั้นแหละในการวิ่งแหก pattern ไปไกลๆ ยิ่งสะสมนานนะครับ ยิ่งมีโอกาสวิ่งแรง เพราะฉะนั้น time frame สำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะไปตัดสินใจกัน มาลองดูเคสตัวอย่างเพิ่มเติมกันครับผม เคสนี้เป็นทองคำครับ ทองคำถ้าเราวาด pattern ครับผม เราจะเห็นว่ามี pattern สามเหลี่ยมบีบอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ ถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่า อ๋อเนี่ยราคานะครับ มีการวิ่งเป็นขาลงมาก่อนนะครับผม ราคามีการ test ตรงนี้มาก่อนปุ๊บ อ่ะลง สถานการณ์นี้ครับสิ่งที่เราต้องทำคืออะไร สถานการณ์นี้คือเมื่อเราเห็นราคาปิด ราคาจบนะครับ หลุด pattern เราควรที่จะพร้อมตามทิศทางนั้นไปทันที ใช้บริเวณนี้แหละเป็น stop loss นะครับ พอลงไปถึงเท่าที่เราพอใจ เช่นแนวรับ time frame ก่อนหน้านะครับ แนวรับ time frame ใหญ่นะครับ เป้าฟิโบนัชชีนะครับผม เราสามารถที่จะปิดได้เลยบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยหาโอกาสอีกทีหนึ่งในการเล่น เราจะเริ่มเห็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งตอนไหนครับ เราจะเริ่มเห็นอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้ ราคานะครับมีการวิ่งแบบนี้ถูกไหมครับ pattern อะไรเอ่ย ตัวนี้ถูกเปล่าคล้ายๆแบบนี้ถูกเปล่าจริงๆมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่มันวิ่งในกรอบขนานเลยนะครับผมแต่ว่าในที่นี้ผมจะใช้ wedge เป็นหลักแล้วกันนะครับผม เราเห็นว่าราคาครับมีการวิ่งย่อลงนะครับ รอบนี้ถ้าให้สังเกตนะครับภาษาหุ้นเขาจะเรียกว่าเป็นการเด้งมีการยิงขึ้นมาและพักตัวนะครับพักตัวคือยังไงคือขึ้นเป็นเทรนมาครับและย่อไม่ลึกแต่ใช้เวลานาน มันเลยเรียกว่าเป็นการพักตัวพักเทรนขาขึ้นนะครับเมื่อใดก็ตามที่ราคาเบรกช่วงนี้ขึ้นไปมันก็มักจะตามมาด้วยแรงซื้อต่อเนื่องมหาศาลนะครับเพราะเขาสะสมมานานพอแล้วนะครับเขาต้องไล่ราคาขึ้นไปเพื่อให้ราคาต้นทุนปัจจุบันเนี่ยให้ราคาปัจจุบันนะครับขออภัยนะครับห่างจากต้นทุนของเขาถ้าเขาไม่ไล่ขึ้นไปนะครับเขาทิ้งลงมาเลยเนี่ยนั่นแปลว่าเขามีความเสี่ยงเองถูกไหมครับผมสถานะนักลงทุนรายใหญ่มีความเสี่ยงเองดังนั้นเราเลยมักจะเห็นราคาวิ่งแรงหลัง pattern ครับคือเขาสะสมมานานและเขาต้องการทำให้มั่นใจว่าไอ้ทุกไม้ที่เขาสะสมมาเนี่ย มันห่างจากทุนของเขา ไม่ว่าจะปิดเท่าไหร่เขาก็พร้อมจะทำกำไรได้นั่นคือเจตนานะครับเบื้องหลังกราฟ คราวนี้มาลองดูภาพนี้ครับ ทองเช่นเดียวกันครับอันนี้ถ้าเรามองห่างๆไกลๆถ้าเรามองถึงแค่ตอนนี้ เราจะเห็นว่าเนี่ยมันก็เป็นราคา pattern หัวไหล่ถูกไหมครับเห็นอะไรไหมเนี่ย มันจะมีการเบรกหลอกก่อนคุณแล้วมันจะเด้งขึ้นมาก่อน ก็ไม่ค่อยที่จะเล่นง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ Head and Shoulder นะครับบวกกับว่าอันนี้เป็น H1 ด้วยแหละเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะผิดบ่อยนะครับผมประมาณนั้นนะเรื่องของ pattern หัวไหล่นะครับผม โอเค มาดูเคสนี้ครับ เคสนี้ถ้าเราสังเกตน้ำมันนะครับจะเห็นว่าราคาครับมีการบีบอัดลงมาถูกไหมครับผม ตรงนี้เราเห็นราคาเป็นไงครับ เราเห็นราคามันเปิดโดดขึ้นมาทะลุแนวต้าน นะครับ ราคาเปิดโดดทะลุแนวต้านใน time frame เล็กกว่านั้นนะครับอาจจะมี time frame เล็กกว่านั้น1ชั่วโมงเนี่ยเราตีกรอบเราได้เส้นสีน้ำเงินเส้นสีเขียวเนี่ยอาจจะเป็นเส้นใน time frame เล็กนะครับผมเราเห็นราคามีการเบรกมีการมีจังหวะอะไรให้เล่นตลอดเวลานี่เห็นอะไรไหมนี่ เห็นไหมครับสุดท้ายก็เบรกไปจริงๆนะครับผมภาพไหนเอ่ย ภาพนี้ใช่เปล่า ภาพนี้ใช่เปล่า มันคล้ายๆกันแหละไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นเท่าไหร่หรอกนะครับผม โอเค ต่อนะครับ พอเราเห็น time frame 1ชั่วโมงเบรกไปแล้ว เราก็จะเห็นว่าเส้น time frame ใหญ่ก็มีการเบรกเหมือนกัน จังหวะแบบนี้มันมักจะเป็นจังหวะคำใหญ่ครับเรามักจะถือต่อได้นานถ้าเทรนใหญ่สนับสนุนนะเพราะฉะนั้นครับให้น้ำหนักกับ time frame ด้วยนะเวลาดู price pattern นะครับผม คราวนี้ครับต่อมาครับผม รอบนี้ให้ดูตัวอย่างของ Bitcoin ครับเราจะเห็นว่าราคามีการยก low แบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม เห็นอะไรปะอันนี้คือ false break เนาะเหมือนเดิมนะครับผมไม่พูดซ้ำแล้วเนาะ พอเราเห็นราคาหลุดบริเวณนี้ลงมาครับ จริงๆ หลุดเนี้ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณให้เราสามารถที่จะใช้จังหวะเนี้ย sell ได้และตามเทคนิคนะครับ แต่สุดท้ายครับเกิดอะไรขึ้นครับ มันมี engulfing ดีดกลับขึ้นไปครับ ก็จบ แสดงว่าภาพการสะสมเนี่ยยังไม่จบเรียบร้อยดีนะครับ ก็จะรอนะครับ รอให้มีการเบรกบริเวณนี้อีกรอบหนึ่ง สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ สิ่งที่เราเห็นคือราคานะครับ มีการเบรกกรอบนี้ด้วยเวลานะครับ เสร็จแล้วก็ดีดขึ้นไป แต่ยืนไม่อยู่ครับ ยืนไม่อยู่ก็ปรับตัวลงมานะครับ ก็จะเป็นจังหวะให้ sell ได้นะครับผมก็สามารถที่จะถือยาวมาพอสมควรเลยนะ จนกว่าจะเห็นพฤติกรรมบริเวณนี้นะครับ ค่อยปิดก็ยังได้เลยคุณ เห็นปะ Price Pattern ใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าต้องมีวิธีการในการประเมิน time frame ในการประเมินเส้นให้ถูกต้องอย่างเหมาะสมนะครับผม หลักการวาด trend line เป็นยังไงนะครับ ไปดูตอนที่ 5 นะ ผมสอนวาด trend line แบบละเอียดยิบเลยนะครับผมนี่ตัวอย่างครับ invert head and shoulder นะครับผมเป็นภาพหัวไหล่กลับหัวนะครับ หลักๆแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรที่จะทำนะครับ เนื่องจากว่า pattern นี้เป็น pattern ในการหาจังหวะซื้อครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเล่น pattern จังหวะซื้อนะครับ สิ่งที่ควรทำคือหา pattern นี้ในช่วงที่กราฟเป็นขาขึ้น ไม่ใช่ว่าราคาลงมาแบบนี้ แบบนี้ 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 ซื้อตรงนี้ผมบอกเลยว่าผมเคยทดสอบทางสถิติมาไอ้ไม้ซื้อบริเวณนี้แหละ มันมักจะเป็นการหลอกแล้วก็ลงต่อจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ pattern นี้มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ให้มองเทรนด์มองลักษณะ pattern ก่อน pattern พวกนี้มันจะมีรูปแบบบอกอยู่แล้วว่าราคาเบรกทางไหนแล้วควรจะไปทางไหนนะครับผม เช่น ถ้าเราเห็นว่าราคานะครับมีการเบรกขึ้นนะครับ เราก็ควรที่จะมองหา target เป็นจุดบริเวณนี้นะครับผม สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อคืออะไร สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อคือว่า ตอนนี้ในเมื่อเราเห็นแล้วนะครับว่าเราอยากจะหาจังหวะซื้อ สิ่งที่เราควรทำคือให้เช็คเทรนด์ก่อนหน้า pattern นี้ว่าเทรนด์ก่อนหน้าเป็นขาขึ้นหรือเปล่า ถ้าเทรนด์ก่อนหน้าเป็นขาขึ้น สัญญาณสั่งให้ซื้อ อันเนี้ยตามได้ไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าเทรนด์ก่อนหน้าเป็นขาลงและสัญญาณสั่งซื้อครับ คุณมีโอกาสที่จะเจอ false break หรือ break หลอกที่เราพูดถึงกันในสักครู่หนักพอสมควรนะครับ สุดท้ายครับ ปรับปรุงหน่อยครับผม เนื่องจากว่า head and shoulder เนี่ยผมบอกไปแล้วเนาะว่ามันจะมีจังหวะเบรกหลอก แล้วค่อยเด้งมาโดนจริง ๆ มันก็เลยมี pattern ใหม่ครับในตลาด forex ช่วงปีข้างหลังนะครับ เรียกว่า QM นะครับ Quasimodo นะครับผม ตัว pattern นี้หลักๆแล้วนะครับ เอาแบบใจความง่ายๆเลยนะ มันก็หลักการเทรนอ่อนแอทำลายเทรนที่ผมพูดถึงในตอนก่อนๆหน้านั้นนั่นแหละ หลักการเดียวกันนะครับผม เพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องรูปแบบของท่าตาคล้ายๆกับ Head and Shoulder นะครับ สังเกตนะครับว่า Shoulder เนี่ยจะมีการเบรกทำ low ใหม่ก่อนนะครับ และเด้งมาชนหัวเดิมนะครับ ก่อนที่จะลงต่อจริงๆ บริเวณนี้ก็มักจะมีdemand หรือ supply zone อะไรสักอย่างหนึ่ง หรือมีเส้น Fibo อะไรสักอย่างหนึ่งมาอยู่บริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการต่อยอดของ Head and Shoulder นะครับ อนาคตนะครับ คลิปในซีรีส์นี้หลังจากนี้นะ ผมอาจจะมีการอัปเดตชาร์ตอัปเดตอะไรเพิ่มเติมกันทำการบ้านนะครับ ก็จะมาคุยกันถ้าเราเจอ pattern นี้เป็น case study ต่อไปนะครับ นี่คือเรื่องของ price pattern ครับ สรุปกันนิดนึงนะครับ สิ่งสำคัญเลยของการเทรด price pattern นะครับ 1. ให้ดูเทรนด์ก่อน price pattern คือพฤติกรรมการพักตัวของราคานะครับ เพราะฉะนั้นเทรนด์ก่อนหน้าส่งมาแบบไหน มีโอกาสที่มันจะไปต่อ ถ้า pattern นี้สั่งให้เราซื้อให้หาในเทรนด์ขาขึ้น ถ้า pattern นี้สั่งให้เราขายครับ ให้หา pattern นี้ในเทรนด์ขาลงนะครับผม อย่างที่ 2 ครับ ความสำคัญและความเร็วของ pattern ครับผม pattern จะเจออาการเทรนด์อ่อนแอเทรนด์เปลี่ยนแปลงก่อนใน time frame เล็กๆ มันจะเริ่มจาก M5 M15 H1 H4 V day week นะครับผม ความเร็วมันจะไปตาม time frame ที่เล็กก่อนนะ แต่น้ำหนักในการเทรด ถ้าคุณอยากจะได้เทรนด์คำใหญ่นะ คุณต้องให้น้ำหนักกับ time frame ใหญ่ก่อนนะครับผม เพราะว่า time frame ใหญ่หมายความว่ามีระยะเวลาในการสะสมของมานานมากๆ เขาต้องการที่จะทำให้มั่นใจว่าของของเขาทั้งหมด ราคามันห่างจากทุนของรายใหญ่ ดังนั้นเขาจะต้องกดเทรนด์ให้แรงไว้ก่อนนะครับผม เพื่อให้เขาสามารถที่จะมั่นใจและขายทำกำไรได้ทุกราคานะครับผม นี่คือเรื่องราวของ price pattern นะครับผม เพราะฉะนั้นให้น้ำหนัก 2 เรื่องนี้ให้ได้ดี 1 เรื่อง time frame นะครับ 2 เรื่องเทรนด์ก่อนหน้านะครับผม เป็นเรื่องสำคัญนะครับ สุดท้ายครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปตอนสุดท้ายของเราครับผม เราจะมาดูวิเคราะห์การเทรดเทคนิคด้วย price action กันนะครับผม หน้าตาเป็นไง เราจะวางแผนแบบไหน ความเสี่ยงคุมยังไง ตอนหน้าครับ เราจะมาเจอกันนะครับผมใน All in one Price Action ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากเลยทุกท่านที่ได้ดูได้ติดตามมาจนจบนะครับผม ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าคิดว่าเนื้อหานี้มันดีนะครับ มีคุณค่าฝากส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อให้พวกเราสร้างอาชีพเทรดเดอร์สามารถหาเงินจากตลาดต่างประเทศได้แบบง่ายๆนะครับผม เจอกันนะครับผม สวัสดีครับ